เสียงลือเสียงเล่าอ้าง อันใด พี่เอ๋ย เสียงย่อมยอยศใคร ทั่วลา
ในโลกของยุคการเปลี่ยนแปลง มุ่งไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดนิ่ง ทุกภูมิภาคทั่วโลกต้องปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง ยุทธศาสตร์ของแต่ละประเทศต่างมุ่งเน้นที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน วิทยาลัยการอาชีพสอง มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความเก่ง ความฉลาด รอบรู้ และทันสมัย เพื่อให้เกิดความเข้มแข็งในด้านการผลิตและการพัฒนากำลังคนให้มีคุณภาพและมาตรฐานสากล ภายใต้การบริหารงานโดยดร.จันทราส่งศรี ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพสอง และรองผู้อำนวยการทั้งสี่ฝ่าย ได้แก่ นายศักดาสิมเสมอ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร และรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายวีรชาติขวดแก้ว รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายณัฐวุฒิพิงคสัน ครูทำหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยการอาชีพสอง ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสามห้า หมู่หก ตำบลบ้านหนุน อำเภอสอง จังหวัดแพร่ บนเนื้อที่กว่า หกสิบ ไร่ ซึ่งมีนักเรียนนักศึกษา สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คน และมีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สี่สิบแปด คน ปัจจุบัน วิทยาลัยการอาชีพสอง เปิดทำการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และประกาศนียบัตรวิชาชีพ หลักสูตรทวิศึกษา ประกอบด้วย ประเภทวิชาอุตสาหกรรม แผนกวิชาช่างยนต์ แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง แผนกวิชาช่างกลโรงงาน แผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์ และแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ประเภทพาณิชยกรรม แผนกวิชาการบัญชี และแผนกวิชาการตลาด ด้านการบริหารจัดการ วิทยาลัยการอาชีพสอง ได้มีการพัฒนาคนให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยได้กำหนดวิสัยทัศน์ของวิทยาลัยไว้ว่า แหล่งเรียนรู้ด้านอาชีพ พัฒนาทักษะชีวิต ผลิตคนดีสู่สังคมอาเซียน ด้านจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ได้จัดการเรียนการสอน ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติงานด้านวิชาชีพ รวมทั้งมีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถตามวิชาชีพ นอกจากนี้ วิทยาลัยการอาชีพสอง ยังได้ให้การสนับสนุนงบประมาณในการฝึกภาคปฏิบัติอย่างเพียงพอ มีศูนย์บริการทางการศึกษา อาทิ ศูนย์วิทยาบริการ ห้องอินเทอร์เน็ตที่ทันสมัย ศูนย์บ่มเพาะธุรกิจการเป็นผู้ประกอบการ เพื่อการขับเคลื่อนสู่ความเป็นเลิศ วิทยาลัยการอาชีพสอง ได้จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรและทำบุญในวันสำคัญทางศาสนา โครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center เป็นการให้บริการซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเครื่องยนต์ทุกชนิดให้แก่ประชาชนทั่วไปโดยไม่คิดค่าบริการ จากความร่วมมือร่วมใจของคณะผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาที่ได้ร่วมสร้างสรรค์งานต่างๆ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้รู้จักคิดเป็น ทำเป็น และแก้ปัญหาเป็น ตามรูปแบบนักองค์การวิชาชีพ โดยการจัดกิจกรรมโครงการวิชาการทำให้เกิดผลที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าภาคภูมิใจ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลชนะเลิศทั้งในระดับอาชีวศึกษาจังหวัด ระดับภาค ระดับชาติ หลายรายการ อาทิ เครื่องกำจัดสนิมอิเล็กโทรไลต์แบบสองระบบ เครื่องประคบร้อนสมุนไพรไอน้ำ เครื่องล้างพืชผลทางการเกษตรแบบน้ำหมุนเวียนผ่านแอปพลิเคชัน น้ำพริกปลาร้าฟีดได แบมบูเรซิน รถเข็นนวดหลังช่วยยืน สมาร์ทคอนโดจิ้งหรีด และผลงานระดับชาติ สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อสุขภาพ เครื่องกายภาพบำบัดข้อเข่าเสื่อม จึงเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่า นักเรียนนักศึกษาในแต่ละสาขาวิชา ถูกสร้างให้พร้อมสำหรับสังคมดิจิทัล โดยใช้เทคโนโลยีอย่างชาญฉลาด สรรสร้างผลงานด้วยความคิดสร้างสรรค์ ทำงานร่วมกับสถานประกอบการได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นผู้พร้อมด้วยความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม ดังปรัชญาของวิทยาลัยที่ว่า ทักษะดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม สัมพันธ์ชุมชน
เป็นศักดิ์ศรีของเราชาวแพร่ พระธาตุช่อแฮ